มุมนี้สวยมากถ่ายรูปให้หน่อยสิแต่งตัวแบบนี้ไม่แก้ผ้าเลยละหนูว่าไงนะคะป้าป้าเราแค่ถามดูบางอย่างถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครว่าป้าโอ้ยเอาเถอะจ้าคนเขามองมาคงคิดว่าหนูขายเล่นแต่งตัวว่าแบวมให้ดูฟรีดูง่ายอยากจะอ่อยผู้ชายซะจนดูไรค่ะ คิดแบบเนี้ยแหละที่ทําให้ผู้หญิงดูไรคะ่ะผู้หญิงต้องเรียบร้อยผู้หญิงต้องมีชิดนะถึงจะดูมีค่ะอ๋ออยากจะอาจเปลี่ยนคุณค่าของผู้หญิงอยู่ที่ความมั่นใจอยากจะใส่อะไรก็ควรได้ใส่ไม่ใช่หรอกอมีความสุขกับตัวเองไม่ได้ทำเพื่อเพทพอมองเป็นแฟชั่นเนะอย่าไปคิดต่ตําตมนี่แกกิริยาสอดถึงสก,กุล ปรดยุทำตัวแบบสตุนต้อยใส่ผ้าถุงนุ่งยาวถึงตาตุ่มแต่ปากพลอยไม่หยุดก็ไม่ช่วยเออ<ฮ>ไรเด็กสมัยน,นี้อาริจืดป่วยมากก็หุบป,ปาก <G ül üyor> มารยาทรู้จักไหม